เคยรู้สึกไหมครับว่าเรากำลังติดอยู่ในเรือลำใหญ่ที่กำลังจะล่ม และคนถือหางเสือไม่สนใจฟังใครเลย ลองนึกภาพดูครับ เช้านี้คุณตื่นมาเปิดข่าว แล้วก็เห็นข่าวแปลกๆอีกแล้ว การตัดสินใจที่ไม่มีเหตุผล นโยบายที่ขัดแย้งกันเองคำอธิบายที่ฟังแล้วงงงวย แล้วคุณก็นั่งกับตัวเองในความเงียบ รู้สึกเหมือนกำลังดูละครไร้สาระ แต่ละครเรื่องนี้มันเป็นชีวิตจริง และคุณติดอยู่ในนั้น ความหงุดหงิดที่เห็นการตัดสินใจที่ไร้เหตุผล ความเหนื่อยล้าจากการได้ยินข่าวที่แปลกๆทุกวัน ความหวังที่ค่อยๆ กัดเซาะหายไป และความรู้สึกจมลึกที่ว่า เราช่วยอะไรไม่ได้ เพราะเราเป็นแค่ผู้โดยสารที่ไม่มีสิทธิ์ควบคุมอะไรเลย เมื่อไพ่ในมือมันแย่ เราต้องแก้ที่วิธีเล่น สวัสดีครับ นี่คือเกมที่ไม่เท่าเทียม ความรู้สึกสิ้นหวังนั้นคืออาการของการอยู่ในเกมที่ไม่เท่าเทียมที่ใหญ่ที่สุด และวันนี้เราจะมาหาวิธีเล่นเกมนี้ในฐานะคนตัวเล็ก เพราะถ้าเราเปลี่ยนคนที่ถือหางเสือไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีทำให้เรือลำเล็กของเราเองลอยน้ำได้ และอาจจะเจอท่าเรือใหม่ที่ดีกว่าด้วย